ตอนนี้ก็เดินมาเข้างานมรดกโลก อยุธยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูงานกันว่าเป็นไงครับ อันนี้จากที่ไหนครับ
เพชรบูรณ์จ้ะ
อ๋อ มาจากเพชรบูรณ์เลย โอ้โห ต้องอร่อยแน่เลย เดี๋ยวยังไงผมวนมาอุดหนุนครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
คนโคตรเยอะ คึกคืนคึกคัก อบอุ่น
ดูก่อนนะเข้ามาดูกันก่อนนะแวะเวียนกัน
แล้วยักษ์โคขุนอร่อยขุนรสชาติถูกปากราคาถูกใจ
โมเมนต์ก็คล้ายๆงานวัด
รอบใหม่เตรียมตัวครับรอบใหม่ครับ โอเคนะครับไปที่รอบนี้ ครับมีเพิ่มเติมไหมครับเราไม่ยังทันนะ
ได้ครับ
โอเคครับเรามีพร้อมนะครับไปบีไปกันต่อเตรียมตัว
สู้ๆ แอ็กเตอร์โอ้เสียว
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
ยังไงยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมครับคุณพี่ไหวไหม ไหวไหมครับคุณพี่ไหวหรือเปล่า โอ้ยไหวไหมครับคุณพี่ เราไปเลยเชิญนะ เอาสวยแล้วแมนไหวหรือเปล่า ขอบคุณมากครับแต่เราไปเลยเชิญนะฮะ
ชิงช้าสวรรค์ครับผม เอ่อขึ้นครั้งแรก ในชีวิตมั้ง จำไม่ได้เหมือนกันว่าเคยขึ้นหรือเปล่า แต่จริงๆเราเป็นคนกลัวความสูง ชิงช้าสวรรค์ที่งานอยุธยามรดกโลกครับเพื่อนๆ
เสาร์นะครับวันเป็นวันที่ popular
ยิ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์นี่ก็เริ่มเยอะแล้วนะพี่เอนะ
เสาร์ก่อนจะปิดงาน นะครับ อ่านี่เป็นสูตรสำเร็จเลยว่า
อ่า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะจะเยอะนะครับเพราะว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว
ศุกร์เสาร์ ยิ่งเสาร์ยิ่งอาทิตย์ใช่ นะครับ
นะครับเดียวไม่ค่อยจะ
กระเดียว
จริง ๆ แล้วเออพูดถึงพูดถึงกรุงลงกาเนี่ยขนเด็กนะพูดนิดนึงแล้วกัน
ครับ
เชื่อไหมว่าคนโบราณเนี่ยนะครับเขาเปรียบเทียบเกาะกรุงศรีอยุธยา
อืม
ไม่ใช่เมืองอโยธยาของพระรามนะ
ครับ
เอ่อบริเวณอื้ออึงด้วยชลธี
อย่าคิดว่าทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำ ขอบคุณค่ะ
อายุ สามสิบสอง ปีขึ้นไปนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ หรือถ้าไม่มีบัตรมาจำเลข สิบสาม หลักได้นะครับ
นี่ ดีครับพี่น้องครับที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้หยุดกับพวกเรานะร่วมเล่นเกมกันครับใครมีธนบัตรนะครับใครมีธนบัตรนะครับควักออกมาเลยยืนรอก่อนว่าเราจะให้เล่นเกมอะไรวันนี้ สิบรางวัลแรกเราจะแจกปฏิทินนะครับปฏิทินนะครับยืนก่อนได้เลยครับหยิบธนบัตรขึ้นมาเลยนะครับหยิบธนบัตรขึ้นมาเลยเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างว่าเราแจกปฏิทินวัตถุมงคลแจกฟรี จัดทำเพียงหนึ่งหมื่น ห้าพันเท่านั้นนะครับ นี่อยู่เลยครับรอก่อนได้เลยนะ นะครับรับเลยรับเลยเป็นเลขเลขแบบตัวโต๊ดด้วยสองเลขตัวกลับ
อย่าคิดอย่างอื่นไป ครับครับ เดินเดินชิดซ้ายนิดนึงนะครับผมจะได้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับผม สนับสนุนนะครับผม
เราได้เปิดโอกาสให้ท่านได้เข้าสักการะขอพร
แปดแปด
ลูกนอนพ่อจะกล่อมให้นอน
เด็กร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยพัดให้เด็กนะเจ้าคะเด็กมาร้อน
โอ้ โอ้ความรัก
ร้อนเด็ก
ผูกใจ ให้ลูกนอนตัวเรา นอนยามนิทราลาไกล ลูกนอนพ่อจะกล่อมให้นอน
เกือบหลับแล้ว
ใครหนอไอพ่อช่างทำลูกสาวเป็น
ยิ้มแป้นมองพระมารดาเลย
อีแก้วว่าทำไมไปนั้นไป ทั้งอยู่
โต๊ะนะพี่นะแยกกันนะพี่นะโต๊ะสิบสามกับโต๊ะยี่สิบครับ
บ้าบินไหมคะ
นะคะ มีก๋วยจั๊บน้ำข้นผัดไทยไส้ไข่กุ้งเผาก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยว
โต๊ะไหนขาดเหลืออะไรนะคะข้าวซอยห้าสิบบาทค่ะลูกค้า โต๊ะด้านหน้าด้วยนะคะโต๊ะแล้วค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะคะ
ผมเตรียมไว้ก่อนเลย เตรียมธนบัตรไว้ก่อนเลย ไปแล้วยี่สิบบาทหยิบขึ้นมาเลย
เตรียมแบงค์ยี่สิบบาทไปเลยครับผม
ครับผม
นะครับ
นะครับผมผู้ประกันวิชาชีพ
อ่า
ถึงเวลา ที่เธอ จะไม่รังเกียจ อยากก็ทำ ที่แพ้รัก